สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
ช่วง World of Food by ภูเขาทอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับจิ๊บนะคะในช่วงของ World of Food by ภูเขาทองค่ะวันนี้จิ๊บอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะคะอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณแต่นั่งรอเจ้าของร้านได้สักพักแล้วล่ะค่ะรู้สึกว่าแหมบรรยากาศถ้าบรรยากาศไม่ดีน้องจิ๊บนั่งรอนานอย่างนี้ไม่ได้นะคะ แต่คุณผู้ชมเห็นข้างซ้ายจิ๊บไหมคะมีกลองอยู่ใบหนึ่ง <laughs> ระหว่างรอขอตีเล่นนะคะ
สวัสดีเจ้า รับเป็นอย่างดีเจ้า
พอดีว่าจะยังไม่รับอะไรค่ะอยากจะมาพบเจ้าของร้านค่ะ
อ๋อเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเจ้าของร้านเจ้า
อ้าวพี่สวัสดีค่ะน้องจิ๊บรอนานเชิญคุยด้านบนดีกว่าค่ะพี่แจม พี่แจมถามนิดนึงค่ะกลองนี่ไว้ตีเล่นใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อเอาไว้ตีเรียกพนักงานค่ะ
อ้าวห้ามตีเล่น
<laughs> ห้ามตีเล่นถ้าตีแล้วเดี๋ยวพนักงานจะมาเลย
เอาละค่ะพี่แจมค่ะแล้วร้านของก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณเนี่ยชื่อทำไมถึงตั้งว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณคะ
แบบว่าชอบอะชอบชื่อส่วนตัวโดยส่วนตัวแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมันก็จะมาต่อเนื่องคล้องจองกับสูตรของอาหารนะคะก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เราจะเป็นสูตรของมาแต่คุณย่าคุณยายแต่ดั้งแต่เดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบส่วนตัว ค่ะ อ่า ค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณเนี่ยอยู่กับพี่แจมมาแล้วกี่ปีคะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่ฟองสบู่แตกค่ะ
พี่แจมแล้วเมนูล่ะคะเมนูที่
เมนูก็ส่วนใหญ่ก็ที่นี่ก็คือคำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเราก็จะใช้คำว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมีทั้งเนื้อมีทั้งหมูตอนนี้มีเมนูใหม่คือไก่อบโอ่งเปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึง4โมงเย็นนะคะแต่สัปดาห์หนึ่งก็จะหยุดวันอังคาร1วัน
ค่ะ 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 และมีเคล็ดลับอย่างไรถึงทำให้ค่ะแฟนเพจติดใจ
คือว่าความเสมอต้นเสมอปลายเรื่องการปรุง
ค่ะ
รสชาติใช่ไหมคะก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ภูเขาทองมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นเปิดขายมาเนี่ยก็คือจะใช้เป็นสูตรของเขาเลยค่ะ
อา ค่ะ แต่ถ้ามาทานอย่างเดียวไม่ได้ต้องขอแอบไปดูวิธีการปรุงด้วยนะคะไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะ ต้องบอกว่าเพราะวิกฤตฟองสบู่แตกแท้ๆเลยนะคะ ที่ทำให้คุณแจ่มจันทร์และสามี ได้มีโอกาสเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ ซึ่งเป็นสูตรดั้งเดิมตั้งแต่สมัยคุณย่าคุณยายเชียวละค่ะ โดยเน้นการนำสมุนไพรโบราณ มาผสมผสานกับเครื่องปรุงรสที่ได้คุณภาพของภูเขาทองทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือของร้านของคุณพี่แจ่มจันทร์ถูกอกถูกใจลูกค้าที่มาใช้บริการค่ะ และเมื่อน้องจิ๊บเห็นลูกค้ามาใช้บริการกันมากมายในช่วงเที่ยง เธอจึงขออาสาเป็นลูกมือ ดูจากชุดที่สวมใส่ให้เต็ม10ค่ะ แต่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าลีลาจะเท่ากับมืออาชีพเขาหรือเปล่าคะจิ๊บ
ไปค่ะไปเสิร์ฟลูกค้ากัน เส้นเล็กหมูมาแล้วค่ะแล้วก็มาพร้อมกับเส้นเล็กเนื้อนะคะ
เมื่อช่วยพี่แจ่มจันทร์เสิร์ฟจนลูกค้าบางตา น้องจิ๊บก็เลยขอเวลามาชิมก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนื้อน้ำตกสูตรโบราณจากฝีมือของเธอเองค่ะ
กลมกล่อมมากๆค่ะ
สำหรับท่านที่มาเมืองลำพูนพลาดไม่ได้ครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณที่ทาง THAITHEPAROS ภูมิใจนำเสนอ ทางร้านมีเมนูหลากหลาย ให้ท่านได้เลือกรับประทาน ใช้วัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ รวมถึงเครื่องปรุงรสต่างๆ ที่ได้คุณภาพ ถ้าท่านมาเมืองลำพูน แวะมาพิสูจน์ความอร่อยกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณแสนอร่อย พี่แจ่มจันทร์เขาก็มีขนมหวานไว้บริการอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่ามาที่เดียวอยู่ท้องเชียวละค่ะ คุณผู้ชมสนใจมาอุดหนุนได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น และหยุดให้บริการวันอังคารค่ะ เพื่อตอบแทนคำขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ ที่ให้น้องจิ๊บและทางรายการมาพิสูจน์ความอร่อย ทางบริษัท THAITHEPAROS จำกัดมหาชน ก็มีผลิตภัณฑ์มาให้ทางร้าน ปรุงน้ำซุปกลมกล่อมให้ลูกค้าต่อไปด้วยค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมค่ะที่อยากจะไปชมรายการย้อนหลังนะคะหรืออยากจะไปอัปเดตสำหรับร้านอาหารที่จะพาคุณผู้ชมไปทานในสัปดาห์หน้าค่ะรวมไปถึงคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะลุ้นรับของรางวัลจากทางภูเขาทองก็สามารถนะคะเข้าไปร่วมสนุกได้กับ Like and Share ทางแฟนเพจ THAITHEPAROS ค่ะสำหรับในช่วงของ World of Food by ภูเขาทองสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วละค่ะเจอกับจิ๊บใหม่ในอังคารหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า